แดงภาคที่หนึ่ง ก่อนจะได้แสดงพระสัจธรรมเทศนาเพื่อรักษาสันติประเพณีอันดีงาม ขอสมุติสมัญญาจันทานุมัติญาติโยมได้สดับรับฟัง เพื่อจะได้เข้าใจทั้งผู้เทศและการ ผู้ฟังด้วยว่าพระคุณเจ้ารับหน้าที่ใดขอสมุติสมัญญาจันทานุมัติพระอาจารย์องค์เล็กคืออาจารย์พระครูสถิตธรรมนิมิตเด้อผู้เป็นหัวหน้าโม พระอาจารย์พระครูสถิตธรรมนิมิต อยู่วัดป่าไตรมิตรบ้านหนองบอนเหล่าย่าว องค์ที่ญาติโยมได้เห็นอยู่ในนี้คือพระอาจารย์พระครูสถิตธรรมนิมิตหรืออาจารย์ประจักษ์กันตะจโร วัดป่าไตรมิตรบ้านหนองบอนเหล่าย่าวตำบลหนองบอนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ขอถวายหน้าที่พระอาจารย์พระครูสถิตธรรมนิมิตรับหน้าที่คุณเม เมยิมี องค์ที่สอง ขอถวายหน้าที่เชิญรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของเด็กชายแดง หรือสามเณรแดงหรือเจ้าคุณแดง คือพระอาจารย์พระครูสิทธิคุณสาร องค์ที่ญาติโยมเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ละเด้อ หรืออาจารย์พระครูสิทธิคุณสารหรืออาจารย์สำริดกิติสาโล อยู่วัดใหญ่บ้านหนองบอนวัดวานตำบลหนองบอนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม องค์ที่สามคือเจ้าหัวหลานจันทร์ประจวบนอนาบุญรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของพระยาจารย์ผู้สา ซึ่งเป็นสามี ของ แม่ยายมี่เป็น พ่อของเด็กไข่แดงสามเณรแดง เรื่องนี้เกิดขึ้นอยู่ บ้านป่าไม้ ตำบลป่าไม้อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสองนักปราชญ์ราชบัณฑิตกวีทั้งสองท่านได้เอามาประพันธ์ลูกหลานคณะเทศเสียงธรรมโกสัมพีได้นำมาให้ญาติโยมได้สดับรับฟัง ที่ถูกประการใดคุณครูบาอาจารย์ผู้รักนักปราชญ์ ขออโหสิกรรมในการใส่ เทศนาให้ญาติโยมได้สดับรับฟังได้ณโอกาสบัดนี้ บัดนี้ จะเลื่อนพ้นสาธุศาสตยุคเลเทศนา กันละบันไป ก็จะเหลือพ้นขอโอกาสทุกตัวนาจงฟังใจตั้ง อยู่สบายไม่ใหญ่เอ้ย ละโอ้ยในตอนนี้ผู้ที่ฟังเทศมือนี้ก็ให้เทพตอนไทยเลี้ยงลำน้ำสุขอันตรายกายทุกอย่าจะมีมาต้อง พวงบ่ไผ มาต้องอย่ามาต้องใจมอง ดีได้เต้าตัวอันความสุขใครเรียกวินและใครข้างดอกข้างหายเอง ชาเววันยากีลา ให้อองต้องสันสดใสสุขใจ มโนโลดพวกหัวพานไทยเทนละบัดนี้หันมาเว้าจับสำเนาเข้าเทศเรื่องเสียงเป็นบทบาทว่าปะเทิมปฐมกอเทศนาน ลา เมีย มือนี่เทศประยกเรื่องแหลบไม่ทันสมัยให้ถือใจปวงคุณโยมผู้ที่ฟังดอกมันนี้นักกวีทั้งสองท่านประพันธ์ก่อนดอกเขียนเตงมีอยู่ เพื่อไอ้ลูกที่เนงกันเจ้าเตือภาคอีสาน มอบให้ขันจานประจวบนอนหน้าบุญกุกก้าวตันในนาทีแสดงคือออกประเดิมสาธุเล่านิทานไปตามเรื่อง เทศเป็นเสียงขนองแหล่แปลพระธรรมเปิดมันไม่ในข้อคอเรื่องนิทาน คนลืมตัวปากกาดเป่าหัวคอก่อนผู้ใด มวนมวนนั้น ใส่ถือเป็นเรื่องธรรมดาคือว่าฟัง ธรรมะภาคอีสาน โนเอาไว้ คนโบดเพื่อใจโบสนุกสุดสาวขออภัยไว้สากอนนี้ว่าเทศบ่ได้ก่อนจักตีโก บนจังใด นั่งอยู่จังพระไม่ปากกะว่าคำสอนย่อก่อนกะพอใคร ว่าไป ตามเรื่อง โอ้ยในตอนนี้ตอนนี้รู้เรื่องแล้ว หลายอย่างทางคดีบทกวีคำสอนมนติกายฟังได้ ผู้สนใจอยากฟังเรื่องนิทานทำกันสืบโตโพกให้พวกพี่น้องผู้ฟังเลเรื่องนิทาน เรื่องที่เกิดอยู่บ้านเที่ยวเทียนเมืองอุบล เขาสอง คนผัวเมียกับลูกกระจนนครไทยลูกกระลายปันใจศอกเกินลูกไปคนหนึ่งแผนครอบครัวบ่นึงถึงบ่ได้คุ้มกำเนิดไว้จึงทำให้ดอกคู่ มีลูกมากก็ยากล้น คือ เขาว่าจากกันละแต่บ่ทันเพื่อตัวตัวติดคอยกระใสเลวลำ เนื้อมาคนเจ้าบ้านบอดทันการหัวก่อนเน้นเขาบอกให้ไปตอนกะเฮ็ดที่ยานอึงยานกันปวดลาย ยานแต่เก็บปวดหายคือตอนไก่ตอนหมูมาคิดดูก็เลยเสียวยานอย่างเดียวคือตายซ้ำ แม่บักหำปัดบอลเดือแม่บักหำยังเป็นหายคนเดือขาที่อายเลยบอกกล้าไปใส่ห่วง อาณาไม่กวางหลวงอยู่ใกล้เทเทอยากอายหน้ากันมัวมอง เหตุบ่ออกตอกโป๊ เงียกูเป็นพ่อกะเลยอุกมีลูกมากกะยาโคกันดังคำโบราณว่า เตียนหาขายข้าวเคี้ยวเดียวเมื่อมองสาวมีลูกสาวลูกชายเจ๊กินเป็นลูกจาง พ้องเลี้ยง ได้ซอยกัน สู้มันใหญ่กันว่านั้น ก็ยังวางกันว่าอุกอุกน้ำใจน้ำคนเล็กโพแต่เงา ยังน้อย ไผ่เบนอจังสิคือตัวไข่โลกา โลกลุ่มแห่งคิดไปปัดแกงปุ่มตุ่มเขาอังอุราง คิดแล้วสมน้ำหนาโอ้ อยากตาเจ้าความเองความหลงเพื่อตัวจัง เหตุไป นี่ ปล่อยมันตีแล้วเจ้าบ้าน พวกชาวเมืองชาวนานุ่งปากอาวตางเป็นจังไรกะตามสางที่คอยปลดคอยเกคงที่พอเราที่วัง ก่อนที่เขาคักยังที่บอกเตือนน้อใครจาเผาตาสาน้ำของฉันซื้อแสดงเธอใน เรื่อง โยมอย่าเครื่องยำหน้าขันผู้ใดกันสื่อสาโทษตอนเอ้ยอย่าฟ้าวบุญ นี่แม่นสาเมืองอุบล บ่แม่นสาปานนี้กะยอมเจ้าอย่าสักเครื่อง หยุดคำก่อนคนเครื่องฟังองค์ไม่ที่ไกจา เมียต่อตาคือยายมี เชื่อจำกันเอาไว้ คอยฟังไปกันนั่งนา เข้าจันสาตีลงไว้นี่กันสากอน จันที่ขอหาคอนไว้แต่เพียงสำนี้ ที่ลงนี้ ห้อยโอ้ยก่อนนั่นละเด้อ เมียกันอยู่
นี่นามาตุสุขาตัสสานม จอมธรรมพุทธวาโกกะกะวา นิยายเลปยุกร บทธรรมาที่แทรกซ้อนยิ่งเหตุนำเสนอ เพื่อสนองศรัทธาผู้อยากฟังดังคาย โยมทั้งหลายได้ฟังแล้วคุณอาจารย์เพิ่นตานตอนเพิ่นอาจารย์ไปจัวเพิ่นแสดงบอกคุณพว ผู้มีลูกมากล้นได้นนหอนวางไกลใจ บัดนี้อาตมาก็สิได้แสดงต่อไปตามบท ขอพระคุณพ่อกวีผู้เขียนโนดแต่งผ้าพังสันลาว พอบานดาวกระโดยดามคือน้ำอาจารย์แต่ง มอไปจันผู้แสดงขอขอบคุณไว้ด้วยสองท่านผู้ป่าพัน เออโอกาสบาทนี้นั้นฉันสิก้าวให้สมหวัง โปรดตั้งใจรอฟังมากแสดงเสียงซ้อน ตามบทก่อนตอนนี้เขาใหญ่มียอดคุณแม่ฟังแต่ยันสีเบาแสดงเรื่องตอนนี้ บัวคุณโยมทุกผู้ขายกำไฟอุปถัมภ์ มนต์พามาแสดงธรรมสิขอบคุณกโยมไว้ เสียงใดได้เพื่อนอาจารย์ประจวบกระจาแล้วตั้งเตรียมพ้นส่วนตอนปล่อยคือเพื่อนเอาจ่าเก่งสุปการ เจตนาทุกทุกทางที่ฟังเรียงเรียงระดับจันสิจับอีตันเลยเพื่อให้เรื่องการเอง บ่อยเสียงทางเย็นเดินนิทานตามหน้าที่ ที่รับบทเป็นใหญ่มีผู้ลูกหลายลืมบ้านบ่ถึงกะเรื่องอยู่กาม หาล้างเพื่อบ่ต่อสากระสังว่าบ่เปิดหมดก็อยากอายตัวน้อยจังไม่บ่มีการที่กินยาคุ้มไว้บ่มีเงินที่ซื้อเพิ่นนะปล่อยเอาเพิ่นเพิ่นตามพื้นวาสนา ผู้ใส่เป็ดผู้หญิงหากันว่าขัดสนนะติดตามคนผู้นี้ทางสิมีคนได้ ไปจำเดือนบ่มาไกลหายไปสองเดือนกว่าไปแค่คืออยากหัวคงสิออกอีกแค่เดือนหน้าวันนี้นู้น นะ ตัวสิตุยานแต่ก่อนเข้าเกตสองโลก โอ้ป่าต้นน้อยจึงไม่ละยมทาน พวกเจ้าเมืองเจ้าบ้านที่คือฉันหรือไม่น้อยอยู่ในบ่ผู้เจ้ามีลูกมากล้นทนได้กะว่าบุญ แต่ก็เป็นบุญ ก้อยลอยจีสงสาร ทั้งสาวสารกะปานบอกให้ตอนบัดนอนดี เสลาตอนอยู่จากเมื่อยามนอนฝันบ่เมืองต่อยเป็ดกินเสียจังสิกุมอยู่ไรจึงลือไม่เมฆยุม นะ กุมแบบนี้กันสีมมจีไว้เถิดยงยิงดีจริงๆวิธีกันพวกผู้สายที่เกียดเขียว ตอนเที่ยเดียวละมองใน ตอนเที่ยเดียวลับลงไม่ไปสนใจคำเขียนเป็นวิธีปราบผู้ชายมูจีเรื่อยคำไว้ แน่ กายม โอ้ย โอ้ยเน่ เน่ โอ้ยน้อเมียเราไปใส่กระบอกมสิเบาเรื่องบุตา ขอเวลาสาธุยกให้ฟังเพียงหน่อย ท่านว่าบุตรของข่อยแม่หลายคนกะพ่ออยู่ มีแต่ผู้โกโก้กันพ่อแล้วคุณสุคน แล ผู้มันงามลื่นล้นคือพ่อเป็นคนกลางคนสร้างเขาล้อเราพอใจ ปัญญาไว้สมองเยี่ยมไรเทียมด้านกากันนะอยู่โรงเรียนสอบที่หนึ่งในทุกจันคู่ก็ยังไหวเก่งหลาย แต่พ่อแม่นั้นถูกหายเลยบ่ส่งให้เรียนมองผู้ก็ขออยู่คือกันแต่พอมันไม่เห็นด้วย กาเลยสวยลูกชายค่อยจบมาเก็บปอเสีย ออกโรงเรียนแล้วสามปีเดี๋ยวนี้อายุหมอสิมาแล้วความเสียคืนเราเบาเว้น เสื้อว่าเด้งสั่งดอกหน้าผู้ความวายยงฟังเต้ไปสั่งแนวเดียวพอให้แดงมันดี ด้วยตีมือมะนาวจับผู้สาวได้เสียใจ นี่กะว่าบ่ตั้งใหญ่แต่เจียงเอากระดอมสาวเขามาคอม คอยรบ่เห็นพร้อมบ่ไหลเถื่อบ่หัวซา จังไม่คือเต่าตาสาผู้พ่อมันเอาให้ เจ้าสู่หลายลูกไส้คอยผู้สาวไว้ลมเป็นลาวะตัวมันใหญ่เป็นบ่าวคือใจกว่าเท่านั้นจะสิแก้ห้องได้ อนาคตบอกก็ได้บางที่เล่นให้เป็นนายหาที่บนมันหลายอาจที่ดีก็เป็นได้ หัวมันใส่สมองเยี่ยมได้เพียบางที่สิได้เพื่อนตัวมือนี่มันก็ฆ่าตั้งแต่เหลืองเจ้าบ่หยุดบ่ยังน้ำเหมือนมูสาย เกียเสียดายตั้งแต่มันจบจังปะตมมันกูสีทรง ขันพอมันตกลงปานนี้ไก่จบมสีแล้วได้ลงโอภาวนั้น เนวะเพชรเป็นลำมันถิ่นอยู่ในตอนการบ่งมมาเสร็จกะบ่เห็นคุณค่าเกียขึ้นมาสงสารเด่นหนูแดงหนูแก้วเมีย เหลือสิมอบให้แก้วไปเชื่อว่าใจมันได้ดอกบัวเรียน แนวว่าทุกอย่างเกียนเงินที่สงกะขัดสนขอบว่า จนจึงสินทรัพย์ ขันบัวเรียนกะบ่ว่า บ่ได้เปลี่ยนของเขาบ่ตู้เราก็เรียนต่อ ไปเรียนวัดน้ำหลวงพ่อ เพื่อกะคุ้มเมื่อเลื่อยมันเคยเบาสู่ยืนมามากันไม่บวชที่เขาท่าคิดว่าต้องไปไกล ได้อาศัยกิ่งจังขากลาเดินยามนี้ถึงลาตีสีลองเมาปรึกษากันพ่อไม่ลูกเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวเล่นบ่ทางโค้งดอกดาว เรียนแต่โยงแต่เพียงน้อยที่ต่อให้ความโคงสาวยาวแต่เพียงเล็กน้อยพะวังคอย เสียไว้ลงนั่นลานา สาตาเอ้ย โอ้ยเด็ก นอนเด็ก
โอ้ยตนข่อยนี่มีตาวาเต่าตาสา บวชสิกออกมากะหลายปีกะอยู่เฮือนข้องยาว มาอยู่กินกับยายเฒ่าไม่ยีมีตั้งหลายปี ลูกกะหลายหลาย จัดที่บุญบอดได้สบาย ผู้ชายแปดผู้หญิงห้าบ่มันบอกเลขเด้โยมเอ้ย โอ้ยขึ้นไปขึ้นมาแล้วขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยทุกเข่าทุกเข่าแล้วหน้ามีแถวเดียวพ่อได้ซาว จากก็เป็นยังไงส้มเป็นบ่าวกับใครอยู่ดอกส้มมาหน่อยๆจีกันที่จับมกก็จะไปโคดก็จะเป็นให้เป็นเฮือนโพน ไปยังหันมาเมื่อนี้กันก็ลองพอขึ้นไปขึ้นมาอยากปรึกษาเขาอันนั้นนี่เลยเว้ย เต่ามีเอ้ย เต่ามีมาหนีมันกันนะคอยมีแนวสิเว้าสู่เจ้าฟังสันเดเทา
ไม่อยากเท่าจะมีเรื่องอย่างสิมาปรึกษาหรือข่อยบริเท่า
โอ้ยเท่ามีเอ้ยเจ้าว่าคอยบวชโดนปันไหนจังเขาจังเอื้อนจานเจ้าว่าง
เอากระสิบวชโดนจะน้อยจะได้เป็นจาน
นั่นลานั่นลาคอยไปเรียนวัดน้ำหลวงพ่อ คอยก็ขึ้นไปขึ้นมาคอยก็มีหัวสิแนวหนึ่งสันดอกก็เลยขึ้นออกซอกว่าปอดก็เลยขึ้นว่า อีคอยก็ได้เป็นจานปันนี้ลูกหลายๆคนนี่มันคือบ่อยากเป็นผู้ใดสิเดินห้อยพอมันจะพ้นในสันดอก ก็เรียกว่าอยากให้ลูกบวชจะพ้นต่างพ่อได้อาศัยไว้เพิงหรือเฮากับแหงหลายสันดอกเจ้าสิว่าจังไหน
เอออยากให้ลูกเดินตามให้เจ้าจะค้นแนววัดตีเท่า
วางสั้นละ
ปฏิว่าเสียลูกบวชสติเท่า
เกิดมาจังสั้นแล้ว
เจ้าเห็นดีสมควรผู้ใดล่ะเสียผู้ใดล่ะบวชละเท่า
เพราะว่าเกิดอยู่คนหนึ่งอยู่วัดสันดอก
ผู้ใดเท่า
อ้าวก็คืออาจจะหนูแดงนี่แล้วกูอันคนกลางนี่แล้วเนาะเพราะว่าลักษณะมันรูปหล่อคือพอมันนะซึ่งอีกประการหนึ่งมันมัน สมองมันดี สันดอก
เออ หน้าตาก็ให้รูปหล่อคือพอวัดตี
แม่มันในเนี้ยคอย
จะคิดว่าเสียหนุ่มหมอนุแดงสีบวชละเท่า
โอ้ยก็อยากให้ลูกบวชด้วยเหรอเจ้าสิว่าจังได
พอกว่าจังไหนแล้วเห็นความยอมตามเห็นดีจังนั้นแล้วขันบวชให้ก็เป็นอย่างบุญอย่างคุณละเท่าแต่ว่าเมื่อนี้ไปเล่นใส่บุญนี่พระได้กลับขึ้นมาอยู่ได้ละเท่า
ที่ โอ้ยจักไปเรียนไซไอ้รถ
เออกัน
ติดพระเนี่ยกับไข่ลูกเขากระได หากบ่เห็นมาวัดจะว่าจังแค่มีแต่ไปเรียนน้ำมูน้ำพวง
กระเด็กกลับขึ้นมาก็จะถามบางเราเท่าว่าสิบวชบ่บวช
อย่าลืมเด้อจะหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้หญิงนะคอยมอบให้เจ้าเลยลูกมัน
เออบอกไปบอกมา
พอคนมาแล้วถามมึงโดดเถ่าพักไว้พักไว้ขี่จักรยานมาหรอ
ไปเล่นใส่มานอล่ะคือม่อแม่บ่เข่าท้า เงื้อตะหลังแต่หนาคือเสียลาเมื่อยหลายแต่หนูแดงลูกหลาไปเล่นใส่จังมาเมื่อนี้
คุณแม่เอ้ยโมโกส่วนไปเล่นไทบ้านเหนือจังคอยเตาไปเล่นเสาคุมบ้านหน่อยตะเว้นคอยจังคอยมา แม่นคุณแม่โสกันกับคุณพ่ออย่างน้อครับก็ขึ้นบักโกบักโม่เสียงแห้งขึ้นหาแต่สนอก
พ่อกับแม่ปรึกษาหารือกันอยู่ในนี้ว่าเห็นดีสมควรพ่อเจ้าว่า ว่าอยากให้ลูกบวชจะค้นแน่พนาลูกหลา
โอ้อันที่คุณพ่อคุณแม่บอกกันว่าหนึ่งหันว่าจะให้หนูแดงบวชว่าที
ว่าจะสั้นล่ะลูกหลาเห็นดีสมควรก็ว่าให้เจ้าละบวช
คุณแม่เอ้ยหนูแดงคือว่าท่านอยากบวชเนาะกำลังเด่นกำลังเจียวน้ำมูน้ำพวกที่สันดอกคุณแม
โอ้ห่วงเล่นอยู่ว่าติลูกหลาพระท่านอยากบวช
่ แม่น
แม่ว่านั่นบวชตะก้อนเล่นที่ อันนี้ไรก็ได้ดอกลูกหลาเลี้ยนไปบวชไปเลี้ยนไปถ้าได้เป็นดับเป็นดีพอก็แม่เสียได้เพิงผ้าใส่เจ้าไปพ่ายปากนาดอกกระแหงหลายคนว่าสนอกลูกหลาสิว่าจังไหน้
โอ คุณพ่อคุณแม่คิดจังสันว่าที
แม่น
คุณแม่เอ้ยเพิ่นว่าการบวชนั้นแพ้สีเหลืองบ่ได้เปลี่ยนอยากกลับมาอยู่เฮือนก็ยังมาบ่ได้มันดีบ้างว่าจังไหน อยากให้คุณแม่เว้าถึงการอานิสงส์ของการบวชสามเณรให้ฟังแน่สันดอกว่ามันได้อานิสงส์หลายปานใดสันดอกคุณแม่ครับ
โอ้บวชต่อบุญแท้คุณพ่อกับแม่ในอานิสงส์จังไหนวัดตีว่า
จังสัน
กษัตริย์ฟังเด้อแม่สอนสู่ฟังเด้อ
พ่อบังดูเฒ่าสมเป็นเมียจานบ่เจ้าได้พ่อแปรบ่
นี่ บัดนี้ นะ มารดาเจ้าฟังสำเนาลูกใจกาวันที่ได้บอกเรื่องราวตามที่เคยได้รู้แล้วแสดงว่าดอกก้าวไกล แม้สิได้บอกไว้คุณแห่งบรรพชาไปได้ของกาสาภาคเขียนเรียนไว้ ถึงพระไตรคุณแก้วสารนังกันเกตแสนวิเศษยิ่งล้นกุศลสร้างดอกแตงมา บุญนักหลายต่อฝ่ายจังได้บวชบำเพ็ญจังได้เห็นธรรมะพุทธคุณของเขา บุญบ่หลายบ่ได้เข้าถือของทรงเพศพระองค์เทศสั่งไว้ขันบุญน้อยอยากบ่เห็น ใครได้บวชบาปสิเป็นเสียนฟ้องทางสวรรค์และหันมาทำความดีก่อบารมีไว้ ดวงจิตใจสิจนจำเห็นมาตามส่วนตัว หัวใจดีจากตัวคุณเลโตเห็นหูคู่สถาน คุณพ่อมีนับล้านคือกุศลสงไข บัวเข้าไปแทนโทษต่อพระคุณคุณเกลือ เดียวเหลือที่หายที่ได้เกิดเป็นใจลายล้นกุศลทรง ได้เป็นพระเป็นสงฆ์อนาคตลุ่งไปนาสิหุ่งเฮือง ให้เจ้าคิดเบื้องเมืองเก่าสิ่งใหญ่ไว้หลายยันใจไก่ของเฮือนที่สิมาภายนา หาวิชาไว้อยู่กับตนให้มันแก่น มีวิชามันมีทรัพย์อยู่นับแสนคนก็ยังได้เว้าโตเจ้าให้อ่านดู เรียนไม่เธอสิเกิดรู้บ่หนักมาคือหันเสาดอกกำมือ รู้แล้วเบาไว้คิดแจ่มใสสมองเยี่ยม เตรียมเสบียงย้ำไปขาดเตรียมเงินตาไว้ใส่ใจ เตรียมปัญญาไว้หลายๆแก่การข้างหน้าคุณค่าเสียน มีวิชาอยู่กับตัวความสุขจนเสียงเวนที่ดีเด่นเห็นไปจากแม่ได้เห็นมาคักจะคอยเตรียมในเรียนไว้ เจ้าอย่าไว้บ่ควรเล่นให้เสียกันไรประโยชน์อนาคตมืดมัวกันมัวเล่นดอกเที่ยวเพิ่น ชีวิตยังอยู่ยืนจึงคอยเที่ยวที่หลังตอนนี้ยังมาถึงการจงวิจารณ์ดูบ้าง เกียรติเบิ่งทางสิไปนาหามีบุญวาสนาซุ้มน้องน้องสิได้เพิ่ง ขอให้เจ้าคิดเบิ่งครอบครัวเฮากะสมีบ่มีมั่งดังเขา แม่ใจคิดต่อเจ้าหวังเพิ่งมารังเมียงคิดให้ดีเด้อหนูแดงลูกเพลงไม่ขอร้อง แค่สีทองคุ้มรางเขาบางบางคือสีของ ซุ้มพ่อแม่พี่น้องคือสีสู่ดอกเสือนั้น หัวใจแม่คือสีสุขเลิศลำแม่ลูกบวชทรงศีล ดังสิบินหมดหนอก็ว่าพ่อใจแล้ว คือสิถึงเมืองแก้วบากย้ำไม้สลายลาง น้ำสายป่าเดียงบางบางคือสิจงแม่ขึ้นเมื่อฟ้าสู่สวรรค์ แดงเอ้ย โอ้ยกันเจ้าหักแม่นั้น